โอ้ โอ้ แบบใหม่แบบสับ อันนี้คือการอะไร
กันฝน
กันฝน แต่ว่ากันลม
ไม่ได้
เธอจะฮ้อนเอ้านะคะเธอทำแบบนี้
ไม่เป็นไร
พี่ออสพี่ออสทำอะไรอ่ะ พี่ออสทำอะไรคะ ทำอะไรพี่ทำอะไร พี่มายืนทำอะไรตรงนี้
ออสไหน
ฮะ
ออสไหน
พี่เนี่ยออสเนี่ย
ออสไหนออสนี่หรือออสนี่
ใช่ พี่ออสเนี่ยทำอะไรอยู่
อ้าวนึกว่าออสนี่
น้องไม่ได้ชื่อออสน้องชื่อเบนซ์
อ้าวไหนบอกว่าพี่
แต่หน้าเหมือนกันใช่ไหม หน้าเหมือนกันไม่เท่าไหร่นะ หุ่นรูปร่าง เท่ากันด้วย เนี่ย ยิ้มเหมือนกันอีก พี่มีแฝดหรือเปล่าเนี่ย
แฝดพี่
แฝดพี่เหรอ
นี่เนาะก็เอาให้น้องแนะนำตัวหน่อยน้องแนะนำตัวหน่อย เอากำลังน้องกำลังพูดอยู่แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
น้องชื่อน้องเบน
เอาน้องเบนในเดี๋ยวต้องเรียกบอก
อายุ 25 ปี
เรียกบอกว่าชื่อออส
น้องชื่อออสเนี่ย น้องออสเนี่ยยังเหมือนเลย อายุ 25 บินตรงมาจากสิงคโปร์
พูดจริงพูดเล่น
จริง เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ มาจากสิงคโปร์สโปนี่ <laughs> สิงคโปร์นี่น้องอุตส่าห์ cancel งานที่นู่นเลยนะ ยกเลิกงานที่นู่น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร น้องมี work permit อยู่สิงคโปร์นะ แต่น้องแบบ
อะไร work
work
อ๋อ
work ทำงานไง work ทำงาน น้องแบบว่า cancel เลยใช่ไหม cancel work ไปเลย
เดี๋ยวอันนี้ช่องใครเนี่ย
ช่องหนู ถ้าช่องพี่มันจะมาอยู่กับหนูได้ไงอ่ะ
เอาแล้ว เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เอาต่อต่อ น้อง น้องมิ้นไอ้ยน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเบนซ์เนาะ
น้องเบน
น้องเบนซ์เดี๋ยวตอนนี้
อายุ 25 ปี
เดี๋ยวให้คุยกับน้องเบนซ์น้องเบนซ์กำลัง เตรียมความพร้อมสำหรับแสงสี
อ๋อผมก็มาใหม่นะไม่ถ่าย ผมก็มาใหม่เหมือนกัน
อย่านะเดี๋ยวผมหาวิธีถ่ายก่อนนะ
อย่านะสวนกลับเจ็บหนักนะ น้องกำลัง จำตำแหน่ง ไฟตรงนี้อันตรงไหนตรงนั้นตรงไหนกำลังเรียนรู้
อ่า
พี่เกมสอนให้แล้วว่าตรงนี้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 
ใช่
น้องเกมน้องเกมน้องเกมเป็นน้องเนาะน้องเกม22
ทำไมถึงตัดสินใจ cancel งานมาเนี่ย
คือผมจะกลับมาไทยอยู่แล้วครับ คือมันคิดถึงบ้าน
อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายใจเท่าบ้านเรา
เป็นคนจังหวัดไหน
อยู่อุบลครับผม
พูดอีสานได้นะพูดอีสานได้
ได้นิดหน่อย
พูดจริงพูดเล่น
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่พี่พูดไม่ได้นะไม่ใช่อะไรนะ แต่พูดอีสานได้
ครับ
ก็เลย cancel จากสิงคโปร์มาเลย
ใช่
เพิ่งรู้ข่าววันไหน ที่เขาไปดึงตัวมาน่ะเพิ่งรู้วันไหน
ก็ ตั้งแต่บอสโจเขา
ประกาศรับ
ใช่ครับ ผมก็ทักไปหาแกแล้วก็ ยังตัดสินใจอยู่ตอนนั้น แล้วทีนี้อาจารย์ด่วนก็ทักมาหาผม เออผมทักแกไป ก็เลยตัดสินใจมาเลยเพราะว่า
มาเลยไม่
อยู่นู่นมันครบเดือนพอดีไงครับ แล้วเงินเดือนออกผมก็ยกเลิก
อยู่นู่นทำอะไร
ทำ lighting เหมือนกันครับ
ทำอะไรนะ light
ทำ lighting นี่แหละครับ
เขาเรียกว่า lighting เนาะ อ๋อ
อาจารย์ครับ
เชิญครับเชิญครับ
บีมข้างล่างบ่ครับ
ครับผม
โทษทีว่าเพิ่มมาใหม่ไหม
มันจะมีเพิ่มสองตัวอาจารย์ลองเบิ่งว่ามันจะได้
อันนี้มันอยู่หม่องไหนผมเนี่ยไม่เห็นเลย
เนี่ยเนี่ยข้างล่าง
มาแล้วบอกขายเบียร์เนี่ยผมเห็นมันมาเลยครับ
มันมาหรอ
ผมรู้ว่าเพื่อนเสียบสายแล้ว
เสียบแล้ว
อ่ะน้องกำลังเตรียมความพร้อม
แม่นครับ
ไล่
ได้10
ไอ้นี่ครับ
น้องกำลังเตรียมความพร้อมเนาะเตรียมความพร้อม นี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก้าก็มาอำนวยความสะดวกให้มา train ให้น้องวันนี้
อ๋อเทียนครับพี่เป็นรุ่นพี่ครับ
รุ่นพี่รู้จักกันมาก่อนเนาะ
รู้จักกันแต่ว่าไม่ได้สนิทกัน
อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นทางของอาจารย์ด่วน
อ๋อ อันนี้เตรียมความพร้อมก่อนเดี๋ยวให้คุยกันเสร็จยังเสร็จยังยังใช่ไหม
อันนี้เดินระบบข้างบนเสร็จแล้วครับ แต่ว่าเหลือนี่ครับให้พี่ ดู บอร์ดก่อนครับ
เออเดี๋ยววันนี้คุณบอสโจก็จะมาดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ได้
แต่รู้แต่ว่าน้องบินตรงมาจากสิงคโปร์เลย
ใช่ครับมาจากสิงคโปร์เพิ่งถึงเมื่อเช้านี่ครับ
อ๋อมาถึงเมื่อเช้าด้วย เอาเว้ย สู้
สู้ครับ
ถ้าคนเคยทำงานด้านนี้ก็ ไม่ต้องพูดถึงละก็เขารู้ระบบรู้อะไรแค่นั้นแหละจบหมดทุกอย่างแล้ว สิงคโปร์ใหญ่กว่านี้ไหม
สิงคโปร์ MA ครับ
ฮะ
บอร์ด MA
เออ
บอร์ดใหญ่กว่านี้บอร์ดเป็นล้านเลยครับ
ทำอะไรเป็นโรงละครหรือว่าอะไร
เป็นผับครับเป็นผับเป็นผับเหมือนบ้านเรา
ผับเลยอ๋อ
มีโมเดลคนไทยเยอะ
เอาละเว้ยมา หมอลำเว้ยหมอลำกับผับเว้ยมา สู้กันต่อไป
ก่อนหน้าก็อยู่เขมร ก่อนที่จะไปสิงคโปร์ก็อยู่เขมร
อยู่บ่อนป่ะ ไม่ใช่บ่อนนะเป็นผับ
เป็นผับ EDM
เป็นผับอ๋อ
ผับ EDM
อ้าวทำไมต้องไปต่างประเทศด้วย
มันเงินดีกว่า
เงินดีกว่าไทยแต่ส่วนใหญ่เจ้าของคือคนไทยเนาะใช่ไหม
ใช่ ก็ เขมรก็เจ้าของเขมรแหละครับแต่ว่าคือเขาก็มีคนไทยทำงาน ว่าคนไทยทำงานต่างประเทศเยอะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องเขา test ระบบกันนะครับเดี๋ยวเจ้าหมู จะจาก็ดูงานนี้นะครับ แต่เชื่อว่าน้องทำได้นะครับเพราะว่าน้องเคยมีประสบการณ์ในการทำ lighting มาก่อนนะครับ ทั้งประเทศเขมรแล้วก็ทั้งสิงคโปร์นะครับ ตามผับใหญ่ๆนะครับของประเทศ สิงคโปร์และเขมร
ของนอกเหมือนกันนะ
ฮะ
ผมก็มาจากนอกเหมือนกัน
นอกไหน นอกบ้าน
เอาละช่อง
<laughs> เอา ตกหรือไม่ตกวันนี้
ไม่ตก
ไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ ทุกคนท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็พื้นที่หน้าเวทีดีมากๆใช่ไหมครับ อะไรทำอะไรเหรอ มีอะไร ใช่ออฟ
ครับผม
ไม่จับไอ้เสาหน่อยเมื่อกี้กำลังทำอะไรอยู่ หนึ่ง อ๋อ ครับ
อะไรมันคืออะไร
กันฝนไง
อ๋อ
แต่ว่ากันลมให้ตัวเองร้อน
อ๋อ
เป็นหอดจากขึ้นมาหารวมเพื่อน
เครื่องตั้งมากอย่างเลย
สำหรับพี่น้องชาวสมุทรสาครและใกล้เคียงนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆเองนะครับ ไทยวัสดุนี่ นะครับ หรือว่า มาไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเดินทางได้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดนะครับ บัตรราคา
99 บาทค่ะ
99 บาทเท่านั้นเองนะครับ1วันเนาะ
ใช่ค่ะวันละ99
99 บาท
บาท
นี่สดๆหน้าเวทีเลยนะครับ ทุกคนนี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ นี่ผมเดินได้สบายเลยนะครับนี่
เครียดแต่พ่อใหญ่บุญเราอาบน้ำมือละสี่รอบเลยผมก็เลยเครียด
FC ของน้องวัดมาแล้วนี่นะครับ วันนี้น้องวัดมีถ่าย MV นะครับถ่าย MV เพลงใหม่ของน้องวัดนะครับ FC เขามาให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลย โอเคครับทุกคนนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับ ระบบแสงของเราจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้น้องเบนซ์นะครับ ก็มาประจำตำแหน่งนะครับ มาทดสอบระบบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ว่าระบบเป็นยังไงจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรไหมนะครับแต่เชื่อว่าเราทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเบนซ์ด้วยนะครับ ทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ สวัสดีครับ